ร้าน Kinoko Card Game Shop นะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ Disney Lorcana ค่ะฮันแน่ ใช่ ซึ่ง อันนี้นะคะจะเป็นกล่องfirst chapter นะคะ in Illumineer's Trove ค่ะ วางได้เลยค่ะ มาเราจะมาแกะเล่นกันนะคะ เพราะว่าเรามีผู้สนับสนุนใจดี จากร้าน เชิญเลยค่ะ ผู้สนับสนุนใจดีจากทางบ้าน อุ้ย มือสั่น มือสั่น ออกแกะผิดทาง ตกใจ มือนึกว่ามือสั่น แล้วขาดแกะผิดทาง โอเคค่ะ
ข้างในก็จะ กรอบ
โอเคค่ะ อันนี้วางข้างล่างได้เลยค่ะ ก็นะคะ แกะออกมาก็จะมี ฝานะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือ เห็นบอกว่าด้านในหนังสือพลิกเลยค่ะ เราจะมีการ์ดทั้งหมดนะคะ ที่ออกมาในชุดนี้นะคะ ให้ดูมันเรียงตามเลขเลย เรียงตามสี ค่ะ เสร็จแล้วถัดไปจะเป็น อันนี้นะคะ เป็นกล่องใส่การ์ดนะคะ มีลายออโรรากับมิกกี้นะคะ เป็นกล่องกระดาษค่ะ สวยงามมาก แล้วก็จะเป็น ตัวนับ damage ค่ะ อันนี้เป็นกระดาษเหมือนเดิมเนาะ ใช่ แล้วก็จะเป็น การ์ดทั้งหมด 8 ซองด้วยกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ค่ะ อยากเปิดจากตรงไหนก่อนดีคะ โอเคค่ะ เปิดได้เลยค่ะ ไม่ต้องเอามือขึ้นค่ะ อยู่ตรงนั้นได้เลยค่ะ ก็มันเสร็จความละเอียดแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เรามีผู้เข้าชม2ท่านนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ ได้เลย ตัวแรกเป็นลูกน้องของกัปตันฮุก
เอลซ่า
แล้วก็เป็นเอลซ่ามาเลย
มา
เอลซ่ามาอย่างรวดเร็ว คนนี้เป็นมิกกี้ original นะคะ ลายเส้น original นี้เป็น มูซาฟาค่ะ เป็นพ่อของซิมบ้าค่ะ ตามด้วยปองโก้ใบนี้เก่งมากค่ะ เป็นตัวชูโรงของสีแดง คนนี้เป็นกัปตันฮุกค่ะ กัปตันฮุกใบนี้สามารถเปิดเจอได้ใน starter ค่ะ แล้วก็เป็น ใครนะ
ลาฟิกิ
ราฟิกิเป็นอาจารย์ของซิมบ้าเนาะลิงที่แบบตัวที่ยกซิมบ้าขึ้นตอนเกิดค่ะ ด็อกเตอร์
เตอร์แฟเลียคาฟาซิเลียคา
ฟาลี
ด็อกเตอร์ฟา
ซิเลียการ์ด ต่อไปเลยค่ะ
ออโรรา
ออโรรา
อ่ะต่อไปจะเป็น แรร์ครับ
แรครับแรสามเหลี่ยม
ใช่ อะไรเอ่ยไม่เคยเห็นน่ะ ตัวอะไรอะ
When you play a spell, you may pay
อ่า สร้อยของเออร์ซูล่า
one to draw a card. วิ
อุ๊ย โอ้
ห้าเหลี่ยมก็ legend
legend แล้วเหรอ
Stitch Legend. When you play this character, if you have two or more other character in play, you may draw two cards. โอ้
ลอง ขยับให้ท่านผู้ชมดูขึ้นลงนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ Stitch เป็น legend ค่ะ
ฟอย มิกกี้เมาส์
แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะจะเป็นมิกกี้เมาส์นะคะสำหรับ ไว้ เป็นตัวเชื่อมเนาะเป็นจิ๊กซอว์4ใบค่ะ
ไว้ใส่
ใช่
เฮ้เฮ้
ไม้ละไก่
น้องไก่ ไก่มาจากเรื่อง
ฟรีช เชฟเทรล
เมื่อกี้เป็น
โนดัก
โดนัลด์ดัก
เป็น Vicious Betrayal จาก Lion King โดนัลด์ดัก
ลิง
แล้วก็เป็นคนนี้ใครเอ่ย คนนี้ใครเอ่ย
Frying pan.
Frying Pan อ๋ออันนี้เก่งมากค่ะ ขวดด้วยกระทะมาจากเรื่อง Tangle นะคะ อันนี้ก็เก่งค่ะ เป็นการ์ดโล่ของเจ้าชายฟิลิปค่ะ เอาตอนที่กันไฟจากมาเลฟิเซนต์เป็น rare แล้วค่ะ เป็น
Steal from the rich.
อันนี้น่าจะเป็นโรบินฮูดป่ะนะ
โรบินฮูด
โรบินฮูด
Whenever one of your character plays this turn, each opponent lost one lore. กลายเป็นแอเรียล
แอเรียลแล้วก็เป็น ฟอยล์ของ
ฟอยมิกกี้เมาส์
โอ้เอ๊ะ นี่มัน foil legendary นะ
สวย
ใช่ไหม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
อ๋อ สี่เหลี่ยม แต่ว่าระดับมันสูงกว่า rare ระดับมันสูงกว่า rare โอเค
ดูใกล้ ซองต่อไป
เชิญเลยค่ะ ซองต่อไปค่ะ มีซองที่3นะคะ ตอนนี้มียอดวิวอยู่ที่5ยอดวิวนะคะ สามารถแชทพูดคุยกับเราได้ตลอดนะคะ โอเค
โกร
นี่เป็น common ค่ะ Help Grow นั่นเป็นมาจากเรื่อง Tangle นะคะ ผมของราพันเซล อันนี้ Horace เป็นลูกน้องของ Cruella ค่ะ
ดัลเมเชีย
ใช่ เดี๋ยว101 Dalmatian จัสมินแฟนของอลาดินค่ะ เอลซ่าสีแดง
เอลซ่าแดง
เอลซ่าที่ ตอนที่กำลังโมโหอยู่ปะ <laughs> ที่สไลด์น้ำแข็งอยู่ เอลซ่าสไลด์น้ำ แข็ง
Into the Unknown
อันนี้ใครเอ่ย เบรก
เบรก
Beauty and the Beast ค่ะ มีเงาของ
ใช่ครับ
Beast อยู่
กูฟฟี่
เป็น Uncommon ค่ะ Goofy ยังเป็น Uncommon อยู่กับลีโล ลีโลชุดอวกาศน่ารักจัง
เป็น Dreamborn ชุดอวกาศ
เป็น Dragonfire ไฟของ
แบนชูเซน
Maleficent
จ่ายให้
ถัดไปแล้วค่ะ อันนี้เป็น rare นะคะ ดาบของเจ้าชายฟิลิปค่ะ
Hat of Truth
สังเกตได้จากหนามๆข้างหลังค่ะ มันอยู่ในเรื่อง Maleficent เป็น rare อีกใบค่ะ rare อีกใบเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย rare foil เป็น
Rare foil
แอเรียลฟอยล์สวยจังเลย
แอเรียลฟอย ดูใกล้ๆ
เลิศเวอร์ แล้วก็เป็นตัวต่อ
อันนี้ก็ 3
นี่ถ้ามันประกอบได้2ชุดแบบเมื่อกี้นี่ ล็อกเลข
ผมว่าเขาคำนวณมา
เขาล็อกเลขแน่ๆ
ซองต่อไปเราจะเปิด Maleficent ซิมบ้า
ซิมบ้าตอนเด็ก
Wardrobe
เป็นอลาดิน
อาลาดิน
ไปถัดไปเป็นเมอร์ลินค่ะ มินนี่เมาส์สีแดง
ร้องบอล
นี่ยังเป็น common อยู่เป็น Prince Eric Prince Eric อันนี้อยู่ใน starter มีแจกให้ค่ะ ต่อไปเป็น uncom ค่ะ uncom คือ Ariel ค่ะ คนนี้ร้องเพลงไม่ได้ โดนยึดเสียงไปอยู่
ครอง
ครอง
ฟรอง จากคุสโก้ครับลูกน้องอิสมา
แล้วก็กัปตันม้าของเจ้าชายฟิลิปค่ะ เป็น rare แล้วค่ะ สีแดงเป็น rare ค่ะ ครูเอล่า
เวลา
ครูเอล่าเดวิลใบนี้อยู่ที่เป็นใบ starter นะ ของหน้ากล่องเลย ยังเป็น rare อยู่ค่ะ Let it go
Let it go
Let it go
ฟอย
อันนี้เป็น foil common อุ้ยสวยจังเลย Freeze
ฟรีสโอ้โห ฟรีส
foil Freeze นี่จริงๆมีราคาอยู่นะคะ ถ้าจำไม่ผิดตกอยู่ที่ 10 ดอลมั้งคือใบธรรมดา 0.5 ดอลพอเป็นฟอยล์ <laughs> เด้งเป็น 10 ดอลเลย มีราคาค่ะ มีราคา
กี่เมาส์ซองที่ห้า
ซองที่ห้าซองที่ห้าแล้ว ไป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 สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถคุยกับเราได้นะคะ ผ่านช่องแชทนะคะ ร้าน Kinoko Card Game Shop นะคะวันนี้เรามีกิจกรรมเปิดการ์ดดิสนีย์เล่นกันค่ะ
บาสเตียน
เซบาสเตียนนะคะ จากเรื่องแอเรียล
700,000
เจสแซมมาจากเรื่องแอเรียลเหมือนกันค่ะ Little Mermaid เป็นลูกน้องเออร์ซูล่า คนนี้เป็นจินนี่อาลาดินค่ะ ว่าแต่ทำไมใส่ชุดนี้เนี่ย ชุดแปลกๆ
โอ้ใบนี้เก่ง
เก่ง ใช่ สกา แล้วก็เป็นกูนส์
กูน
กูนเป็นลูกน้องของ มาเลฟิเซนต์ค่ะ นี่เป็น uncom แล้ว อุ๊ย Reflection เพลงของมู่หลานค่ะ
Reflection ใบนี้ก็เก่ง
เป็นมู่หลานเป็น อันนี้เป็นเพลงร้องเพลงมู่หลาน ในถัดไปเป็น ฟลินไรเดอร์ค่ะ แล้วก็ยังเป็น uncom อยู่เป็นพระราชาไทรทันพ่อของแอเรียลค่ะ นี่จะเป็น rare แล้ว rare เป็นซูสค่ะ
ซุส จากเฮอร์คิวลิส
ใช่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 
นี่ Rush to
รัช
Challenge +4โอ้โห
โอ้ โอ้ทำไมเก่งจังอะ
อ๋อมันศูนย์มันศูนย์
04 04
อ๋อ04นี่เป็น super rare ค่ะ
A whole new world
เอ๊ะ อาโฮ คราวหน้าเราเปิดเราต้องจ้างนักร้องมาปะ
ร้องเพลง
มาร้องเพลงพร้อมๆกัน ชุดหน้า
โอ้
ว้าว
ย Reflection
สวยจังเลย Reflection มูหลาน อ่ะ ครบ1 เซต
ได้ครบแล้ว
ตอนนี้เราได้ตัวต่อลายมิกกี้เมาส์ครบ1เซตนะคะ
จะไล่จับมิกกี้เมาส์
เราเหลือ เราต้องจับมิกกี้เมาส์ต่อไป ซองที่6แล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ซองที่6
Healing Glow
มาจากเรื่อง ลาพันเซล อันนี้
Wardrobe
Wardrobe เป็นของอะไรนะ Beauty and the Beast ใช่
Beast ครับ Rudolph Weaselton Frozen ตัวร้ายใน Frozen
เอ๊ะ คนใช่เหรอ คนนี้
ใช่ครับ
อ๋อ นึกออกแล้ว
คนที่เป็นคอยอยู่
คอยตาม อ่ะ
เอง
นี่ Maleficent
เซน
เป็น uncom อลาดิน uncom เอ้ยอลาดิน
ที่
common ค่ะอลาดิน common แล้วก็เป็น Hercules common uncom แล้วค่ะ Reflection
Reflection
รอบนี้เราได้ Reflection 2ใบเนอะ3ละ uncom เป็น Flynn Rider ค่ะ ถัดไปน่าจะเป็น อ๋อ ยังเป็น uncom อยู่ โอเค
อ๋อไทรตันมาคู่กัน
ไททัน
แล้วก็เป็น
ซูสอีกแล้ว
ซุส แล้ว
มัน pattern เหมือนเมื่อกี้เลยป่ะ เอ้ย
อ้าว
อันนี้นะคะเป็น
นี่เป็นระดับ Legendary
ได้เวลา
ใช่ Legendary นะคะ
ครับ
นะคะ โอ้
มารีพิเซนต์เวอร์ชั่นมังกร
ใบ มาชั่นมังกรใช่ ถัดไปเป็น foil common ค่ะ
อ๋อ ได้เอง
Prince Eric ใบนี้ก็สวย
ซองที่7
สำหรับ Maleficent ใบเมื่อกี้นะคะ TCG Player นะคะ ขึ้นราคาอยู่ที่ 44 ดอลลาร์ค่ะ
โอ้
ใช่
Control your temper
ควบคุมความโกรธของตัวเอง อ่ะ นี่เป็น Maleficent Tinkerbell Tinkerbell นี่เก่งทุกตัวนะคะสำหรับการ์ดดิสนีย์
เบล
นี่เป็นดอกไม้จากเรื่อง
เป็นตัวอูครับ
Tangle กูฟี่บินได้
กูฟี่บินได้
ฟีดรีโบน
โอ้ evasive ด้วย
โอ้ เก่งจัง สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นการ์ดดิสนีย์นะคะ Evasive ก็คือการที่เราต้องเอา Evasive มาไปชั้นหนึ่งจะชั้นเล่นได้ อันนี้เป็น uncom สเวนม้าของกวางของกุสตาฟ
สเวน
ใครวะ จุมบ้า จุมบ้า
จุมบ้าจุ
ลีโลครับลีโลแอนด์สติช
ลีโลสติช ตัวร้ายหนู
ตัว
ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวคนสร้างลิโล
ตัว ใช่
อ๋อ เดี๋ยวคนสร้างสติชสิ
เออ
เออใช่
คนสร้างสติ
<laughs> มันเป็น uncom อยู่อ ลาดิน
One Jump Ahead
อันนี้ก็เก่งค่ะ
เพลงครับเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง
ตัด rare
Rare
โมอาน่า
มัวน่า
อันนี้ untap โอเจ้าหญิง
เอ้ย เก่งจังเลยเด็กเด็กเจ้าหญิง
อันนี้เก่งมาก
เป็นหัวเด็ก
ในเด็กเจ้าหญิงที่เก่งมาก
Super rare ค่ะ
rare
เป็นจินนี่
จินนี่
เสร็จแล้วก็เป็น
เป็น evasive
common rare เอ้ย
common
common foil ค่ะ ดาบของอลาดิน
แล้วก็สงสัยจะมา pattern เดิม บ้าที่พุงบ้า
ชื่อ
ฟ้าโอ้ตัวนี้เก่ง
เป็นใครอีก
ดุมาอีกแล้ว
ดุก อ๋อคนนี้
วิเศษ ครับ
มาเลฟิเซนต์อีกแล้ว ตัวนี้หาได้ใน starter ค่ะ common อลาดินอลาดินก็อยู่ใน
อลาดิน
starter เหมือนกันค่ะ กุสตา
คริสตอฟคริสตอฟ
คริสตอฟไม่ใช่กุสตามันก็ชื่อคริสตอฟจากเรื่อง Frozen นะคะ เออร์ซูล่า
หม้อครับ
หม้อ หม้อยาพิษของเออร์ซูล่า ใครเนี่ย
อุ้ย
ใครเนี่ย
ต้องมาทัวร์
เออ ใครอะ
น่าจะเรื่อง
เรื่อง
โมอาน่าดูจากชื่อแล้ว
ใช่ ดูจากชื่อแต่บัตร
แต่หน้าไม่คุ้นเลย
หน้าไม่คุ้นเลย พวกคุณเป็นใคร พวกคุณเป็นใคร
อันนี้คือคาถาของ เอลซ่า rare อุ้ย Magic Mirror
อุ้ย เป็น rare ค่ะ Magic Mirror จากเรื่องมาริเอ้ย ไม่อะไรนะ Sleeping Beauty ป่ะ เอ๊ะ Legendary ใบที่สองค่ะ Legendary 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 เป็น ฮะ
ไม่รู้จัก
อันนั้นครับมันเป็น
ดิ
ไอ้นั่นนะครับมันเป็นวิญญาณภูเขาไฟ
วิญญาณภูเขาไฟ
ใน โมอาน่าครับ
แล้วก็ใบสุดท้ายของการเปิดครั้งนี้
Uncom foil
ของ โอ้ฟลิน
Flynn Rider foil
และก็ออกไม่เป็นไปตาม pattern หมดแล้ว
ตัวเมื่อกี้นะคะคุณ อ่ะ ตัวนั้น โอ้โห ทำไมมัน search ไม่ออกมานะ โช
During your turn, whenever this character banish
อยู่ที่ 4 ดอลลาร์
another character in a challenge, you gain two lore.
ค่ะ
โอ้
มาสายฆ่า
สายค่า
สายตี
ฆ่าแล้วได้วิ่งด้วย
อย่างนี้นี่เอง
ฆ่าแล้วได้วิ่ง quest ด้วย
อืม
ครบแล้วทุกซอง
ครบแล้วค่ะ ก็อันนี้นะคะมันก็จะมี 8 ซองนะคะ แล้วก็มีกล่องเก็บมาให้ ซึ่งกล่องเก็บมานะคะ ก็มันจะแบ่งเป็น2แถวเนาะ นี้นะคะ ก็เราก็ขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีนะคะของเรา คุณภาคภูมิเลขาวัฒน์นะคะ วันนี้เราขอจบ stream แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Kinoko Card Game Shop นะคะ แล้วก็ www.kinokocards.com นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย